สถานีต่อไปช่องนนทรีผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ได้ที่สถานีนี้ Next station ช่องนนทรี Interchange with BRT.
สถานีเซ็นต์หลุยส์นะครับ
ช่องนนทรี
สถานีช่องนนทรีนะครับ นี่นะฮะตึกมหานครนะครับ อยู่ติดกับสถานี BTS ช่องนนทรีเลยนะทุกคน